คือตอนนี้มุมมองของ Ray Dalio เนี่ยก็บอกว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจนี่มีความเปราะบางมากๆ คือนอกจากจะอยู่ในช่วงของหัวเรี่ยวหัวต่อของการปรับเปลี่ยนนะในเชิงของตัวระเบียบแล้วก็ระบบของในเชิงโครงสร้างแล้วใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้สถานการณ์เงินแล้วก็เศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่มีความเปราะบางมากๆนะหนี้ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็อาจจะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีท่าทีที่จะหยุดสักเมื่อไหร่ อย่างล่าสุดที่ไปดูตัวเลขมานะครับอยู่ที่ 36 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และตามคาดการณ์ของเขาเนี่ยเขามองว่าอาจจะพุ่งไปแตะที่ 57 ล้านล้านเหรียญหรือเกือบขึ้นเกือบเท่าตัวตีง่ายๆนะครับเกือบขึ้นเกือบเท่าตัวนะในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง 10 ปีถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ และต่อให้คุณทรัมป์เองมีการขึ้นกำแพงภาษีเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะชดเชยตรงนี้ได้ ซึ่ง Ray Dalio เนี่ยเขาบอกว่าเขาเตือนชัดเจนนะบอกว่าระบบการเงินของอเมริกาเนี่ยอาจกำลังจะเข้าสู่ภาวะล่มสลายจากภายในนะครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังใช้เงินเหมือนกับว่าเป็นเครื่องพิมพ์ที่พิมพ์ออกมาพิมพ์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 ปริ้นเงินออกมา และไม่เคยหยุดเลยนะนี่คือสิ่งที่อันตรายมากๆเขาเปรียบเทียบนะเขาเปรียบเทียบบอกว่าตอนนี้ระบบหนี้เนี่ย มันเปรียบเสมือนกับระบบหมุนเวียนเลือดในร่างกายของเรานี่แหละนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ไอตัวอำนาจซื้อนะครับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้นะถ้าหากว่าถูกใช้ในการสร้างรายได้ สมมติว่ากู้หนี้ยืมสินเพื่อไปสร้างธุรกิจ กู้หนี้ยืมสินนะครับเพื่อที่จะไป ลดหนี้อะไรต่างๆในก้อนอื่นๆที่อัตราดอกเบี้ยมันอาจจะสูงกว่า แล้วก็เราก็เอาหนี้นะที่อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าเนี่ยไปใช้ประโยชน์มากกว่า อันนี้ก็เป็นแค่ยกตัวอย่างของเขานะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดผลดีต่อสภาวะเศรษฐกิจ แต่ถ้าสมมุติว่า ไอ้ตัวหนี้ที่เราไปกู้หนี้ยืมสินมา แล้วมันไม่ได้เกิดรายได้อะไรเลยนะครับ เช่น ถ้าเป็นในมุมของรัฐบาลเนาะกู้หนี้ยืมสินมาก็ใช้จ่ายเกินตัวประชานิยมนะครับถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็กู้หนี้ยืมสินมาไปซื้อของฟุ่มเฟือยไอ้ตรงนี้มันจะเกิดภาระหนี้ที่มันเป็นแบบสโนว์บอลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นภาระหนี้ที่มันผูกพันไปเรื่อยๆนะครับสถานการณ์ก็จะมีแต่แย่ลง ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่ามีรายได้อยู่แค่ 5 ล้านล้านเหรียญ นะนั่นก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีภาวะของการขาดดุลอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านล้านเหรียญต่อปีนะครับ แล้วก็แนวโน้มเนี่ยมันก็น่าจะแย่ลงไปเรื่อยๆอีกงั้นรัฐบาลเนี่ยก็เหมือนกับว่าตอนนี้เป็นคนที่กู้เงินมาเพื่อจ่ายหนี้ก้อนเดิม นะ แถมดอกเบี้ยเนี่ยมันยังเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณเตือนนะครับว่าตอนนี้ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยกำลังที่จะเดินผิดทางด้วยนะครับ ดอกเบี้ยที่เขาจะต้องจ่ายในแต่ละปีเนี่ยมันกำลังเป็นสิ่งที่เป็นตัวแบกอ่ะเป็นตัวที่ฉุดทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยอาจจะแย่ลงนะครับแล้วก็ทำให้งบประมาณของประเทศเนี่ยก็จะมีแต่วันแย่ลงด้วยนะครับทีนี้ เอาเฉพาะแค่ค่าดอกเบี้ย ของหนี้ที่ต้องจ่ายในแต่ละปีนะตอนนี้ ก่อนหน้านี้ผมเห็นตัวเลข 700,000 ล้านเหรียญนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเลขที่อ้างอิงจากคุณ Ray Dalio เนี่ยบอก1ล้านล้านเหรียญ พุ่งขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นไปอีกตามระดับหนี้ที่มีการกู้หนี้ยืมสินเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นก็หมายความว่าเงินที่ควรจะต้องเอาไปลงทุนเพื่ออนาคตนะครับเช่นพวกเพื่อการศึกษาพวกโครงสร้างพื้นฐานสวัสดิการต่างๆนะครับตอนนี้ก็ถูกดึงไปจ่ายดอกเบี้ยนะครับเพราะปีปีนึงเนี่ย1ล้านล้านเหรียญเพราะฉะนั้นเราก็แทบจะไม่สามารถที่จะบริหาร ตัวเศรษฐกิจได้ดีเลยนะครับหรือว่าถ้าเปรียบเสมือนกับเป็นบ้านแล้วกันนะครับคือเราไม่สามารถที่จะบริหารบ้านของเราได้ดีเลยนะเพราะว่าเงินเดือนครึ่งหนึ่งเนี่ย ครึ่งหนึ่งเลยนะที่เราได้มาสมมติได้มา100บาท50บาทเนี่ยเราอาจจะต้องไปจ่ายพวกหนี้บัตรเครดิตทุกๆเดือนเลยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศสหรัฐอเมริกาในระดับรัฐบาลอันนี้พยายามที่จะเปรียบเทียบกับใน ฐานะที่เป็นประชาชนทั่วไปนะครับสมมติเรามีรายได้100บาทเนี่ยเราต้องเอาเงินไปจ่ายครึ่งนึงเนี่ยไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตแล้วนะเพราะฉะนั้นมันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเอาไว้ใช้จ่ายแล้วก็จะเป็นหนี้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้นักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะไม่เชื่อมั่นในพันธบัตรของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับซึ่ง Ray Dalio เนี่ยเขาก็ชี้เห็นตรงนี้นะเขาบอกว่าตอนนี้นักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะมีการขายพันธบัตรของสหรัฐอเมริกามากขึ้น และส่วนหนึ่งก็คือเอาเงินเนี่ยไปถือทองคำมากขึ้นนะครับยกเว้นสัปดาห์ล่าสุดที่อาจจะมีแรงขายออกมาใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เหตุผลว่าทำไมนักลงทุนเขาถึงขายตัวพันธบัตรแล้วก็ไปถือสินทรัพย์อย่างเช่นทองคำมากขึ้นนะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาไม่มั่นใจในเรื่องของผลตอบแทนของพันธบัตรว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ไม่มั่นใจเรื่องความเสี่ยงด้านเสถียรภาพของรัฐบาลด้วยนะครับ พอความต้องการในการซื้อพันธบัตรลดลงเนี่ยรัฐบาลก็เลยต้องเสนออัตราดอกเบี้ยหรือว่าตัวยิวที่มันสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับคนเนี่ยเข้ามาซื้อและพอดอกเบี้ยมันสูงเพิ่มมากขึ้น นั่นก็แปลว่าหนี้ที่จะยิ่งสะสมเนี่ยเป็นดินพอกหางหมูเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เพิ่มในอัตราที่เร็วมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นวงจรอุบาททางการคลังนะครับที่มันวนเวียนไปวนเวียนมาจนยากที่จะหยุดแล้วนะครับมันก็จะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถามว่าทางรอดยังมีอยู่ไหมก็ยังมีนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องแบบกล้าฟันธงแล้วก็กล้าที่ต้องทำด้วยนะครับอย่างตอนนี้การขาดดุลงบประมาณเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 7% ของ GDP มันต้องลดลงมาครึ่งหนึ่งคือต้องให้เหลือประมาณสัก 3% ของ GDP ถึงจะสามารถที่จะหยุดการสะสมหนี้ระยะยาวได้ถามว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับมีอยู่3วิธีด้วยกันวิธีแรกครับคือลดการใช้จ่ายของภาครัฐบาลโดยเฉพาะตัวงบประมาณที่อาจจะไม่มีความจำเป็นเนาะ ส่วนที่2อาจจะต้องไปเพิ่มรายได้จากภาษีนะครับแต่ฝั่งของอเมริกาก็โอเคเขาไปเก็บภาษีจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นแต่มีข่าวนะครับบอกว่าที่จะลดภาษีภายในประเทศของเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนที่3สำคัญนะครับคือต้องสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นระหว่างตัว supply แล้วก็ demand ในตลาดพันธบัตรนะครับเพื่อเป็นการกดให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อยๆลดลงมาลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆตามธรรมชาตินะครับซึ่งถ้ามันสูงมากเกินไปเนี่ยจะอันตรายเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเขาอยากจะให้มันค่อยๆลดค่อยๆลดลงไปทีนี้ แนวทางทั้ง3แนวทางตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่องบสวัสดิการของภาคประชาชนนะครับเช่นภาคการดูแลเรื่องของสุขภาพ Medicare อาจจะเป็นเรื่องของประกันสังคม Social Security นะซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นที่ถือว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยเขาไม่อยากจะทำหรอกเพราะมันมีผลต่อคะแนนเสียงทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยากถ้าในชีวิตความเป็นจริงผมว่ามันอาจจะพูดได้แต่ถึงเวลาที่จะลงมือทำเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างยากนะเพราะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย ทางฝั่งของอเมริกาถ้าเปรียบเทียบนะเหมือนกับว่าต้องเลี้ยวเลี้ยวเรือสมมติว่ากำลังจะพุ่งชนนะที่โขดหินอยู่นะครับต้องเลี้ยวเรือละวืบต้องเลี้ยวไปนะครับแต่ก็ไม่มีใครที่ตกลงกันได้นะครับบอกว่าเฮ้ยตกลงจะเลี้ยวดีไหมคือทุกคนบอกว่าเลี้ยวน่าจะดีแหละแต่ว่าตัดสินใจจังหวะที่ตัดสินใจจะเลี้ยวอ่ะนะมันจะตัดสินใจไม่ได้แล้วจะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาดีนะครับเพราะฉะนั้น คุณ Ray Dalio ก็บอกว่ายังไงเสียนะครับมีโอกาสที่จะ hit the wall นะคือมีโอกาสที่จะพุ่งชนกำแพงตรงนั้นหรือว่าพุ่งชนไอ้ตัวโขดหินตรงนั้นอย่างแน่นอนนะครับถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆฉะนั้นถ้ามันไม่เปลี่ยนสถานการณ์ตอนนี้เลยนะวันหนึ่งก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ Ray Dalio บอกว่าไม่ใช่ว่าเขาออกมาเตือนเนี่ยเพราะว่าเขากลัวนะ แต่เพราะว่าเขาเข้าใจกลไกของเศรษฐกิจนะจากประสบการณ์ที่เขาอยู่ในวงการมากว่า50ปีแล้วก็ study นะครับหรือว่าศึกษาประวัติศาสตร์ทางด้านการเงิน500ปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นก็คือว่ามันเกิดรูปแบบที่ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาในหลายประเทศที่ล้มละลายไปนะมันอาจจะเริ่มจากการที่มีหนี้สะสมถือว่าเยอะมาก ดอกเบี้ยก็พุ่งสูงเพิ่มมากขึ้น พอดอกเบี้ยสูงขึ้นการใช้จ่ายนะครับก็ถูกเบียดเบียนกันไปนะนักลงทุนเองก็ขาดความเชื่อมั่น พอลงทุนขาดความเชื่อมั่นเสร็จปั๊บรัฐบาลก็อาจจะต้องมีการพิมพ์เงินเพิ่ม พอพิมพ์เงินเพิ่มปุ๊บก็อาจจะทำให้อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นค่าเงินก็จะอ่อนปวกเปียกลงมา ถ้าค่าเงินอ่อนปวกเปียกลงมานะอัตราเงินเฟ้อสูงด้วยนะครับเศรษฐกิจก็อาจจะถึงขั้นพังลงมาได้นะครับ